ที่ลาดกระบังเลย
เออ
จะบอกความสามารถไม่ต้องพูดถึงแต่ไม่พอใจมากเลย
ครับ ครับ
ทำไมคะ
ทำไมอ่ะ
สวยขึ้น สวยมาก
ก็เขาสวยขึ้นเจ๊ก็แก่ลงไง
ใช่ไหมเออ
อย่าอย่าพูดแก่ขึ้นเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นอย่าอย่ามาเกี่ยงกันอย่ามาเกี่ยงกัน
อ๋ออ๋อโอเค
มาเวทีนี้อีกครั้งเป็นไงคะอบอุ่นเหมือนเดิมไหม
อ่ะ ครับผม
อบอุ่นมาก ๆ ต้องขอขอบคุณพี่ๆทีมงาน แล้วก็ขอบคุณพี่ๆดีเจขอบคุณพี่ๆลูกทุ่งเน็ตเวิร์กทุกท่านที่
ครับผม ครับ
มอบโอกาสให้กระต่ายได้มามอบความสุขกับพี่ๆหน้าเวทีทุกท่านด้วยนะคะ
ค่ะ
ตื่นเต้นมากเลยคนเยอะมากเลยค่ะ
ใช่ คนเยอะทุกงาน ถ้ามาลูกทุ่งเน็ตฝากผลงานกับแฟนๆลูก
ใช่
ครับ
ทุ่งเน็ตเวิร์กหน่อยค่ะ
ค่ะกระต่ายก็ต้องขอฝากผลงานเพลงของกระต่ายไว้ด้วยนะคะเร็วๆนี้จะมีปล่อยผลงานเพลงใหม่ล่าสุด ซื้อเพลงว่าย่าไปหาตัวไผอีกเดอร์นะคะ ทางช่องภูไทยมิวสิกนะคะ ฝากพี่ๆเป็นกำลังใจให้กระต่ายด้วยนะคะ
ค่ะ และสามารถขอได้ที่ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กตลอด 24 ชั่วโมง
อ่า
เดี๋ยวเราเซลฟี่กันค่ะ
ใช่ค่ะ
มาครับผมเรามาเซลฟี่กันเรียนเชิญครับคุณ
โอเคค่ะ
เรียนเชิญค่ะ
อมรรัตน์ตั้งขันติธรรมนะครับ เก่งทัชยะยังอยู่กับเราและทีมดีเจด้ว
อ่าเรียนเชิญพี่เก่งด้วยดีเชิญค่ะ ดีเจเต้ดีเจแบงค์ดีเจเฟรนชิพนะคะเรียนเชิญดีเจแอนนี่ค่ะเรียนเชิญค่ะ
ย เอามาเซลฟี่กันพร้อมน้องกระต่ายด้วยนะครับอ่าเชิญครับผมมาเลย วันนี้เราแน่นนะครับผมเวทีเราแน่น
เชิญค่ะ
แฟนคลับ FC ทั้งลูกทุ่งเน็ตเวิร์กและศิลปินก็แน่นเต็มที่เพราะฉะนั้นเราต้องถ่ายภาพกันหน่อยนะฮะอ้าวมาพร้อมแล้วนะครับ
อ่า ค่ะ
ด้านหลังโบกไม้โบกมือทำสัญลักษณ์ได้ เราเซลฟี่กันหนึ่งสองสามเฮ
โบกไม้โบกมือได้นะคะ อ่า ยังไงต่อดีเจนอง
อ่ะให้คุณแบงค์ปรับปรับพื้นที่ก่อน
เอาปรับปรับโอเค
โอเคเฮ้
เย้
ที่หนึ
เอาที่ห่นึ่งค่ะที่หนึ่ง
ง ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กที่หนึ่งทั่วโลกทั่วไทย
นิ้วหนึ่งค่ะ โนหนึ่งโนหนึ่ง
อ่ากดถูกใจด้วยกดไลค์พร้อมกั
กดไลค์กดไล
น อ่าเกาหลีเกาใจเอาให้ครบ
ค์ เอาเกาหลีเกาใจเกาหลีเกาใจ
เฮพร้อมกันอีกรอบหนึ่งหนึ่งสองสามเฮ
เอ้ย
ขอบคุณครับเรียบร้อ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ย
ขอบคุณค่ะ
เอาล่ะขอบคุณครับผ
ขอบพระคุณค่ะ อ่า
ม
เดี๋ยวตอนนี้นะคะ